กราบสวัสดีครับ สำบายดีเบิดสู่คู่สู่คนนะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวพูก็สิมาให้กำลังใจน้ำท่วมที่หาดใหญ่นะครับเนาะ ว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นจั่งใดนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ถือว่าน้ำลดลงแน่นะครับเนาะ เป็นบางส่วนนะครับเนาะ ล่าสุดนะครับเนาะ ก็เพราะว่าเห็นจากในติ๊กต็อกแน่ เห็นหลายๆ อย่างนะครับ ที่คนไทยเขาไปช่วยเหลือกันนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกคนนะครับเนาะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวพูนะครับ มื้อนี้ก็คือช่วงนี้ก็สถานการณ์น้ำท่วมเนาะ บ่ฮู้ว่าน้ำมาจากไสนะครับเนาะ เพราะว่ายามนี้นะครับเนาะ ฤดูนี้นะครับ บ้านบ่าวพูน้ำจะไม่ท่วมนะ น้ำจะลดลงนะครับเนาะ แต่ว่าประเทศไทยน้ำท่วม ไม่รู้ว่าน้ำมาจากไหนนะครับเนาะ ถ้าพี่ๆ คนไหนรู้นะครับเนาะ พี่ๆ ก็ <coughs> คอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับ และก็อีกอย่างนะครับเนาะ คนไทยเขาไม่เคยทิ้งกันนะครับเนาะ คนไทยเขาไปช่วยเหลือกันนะครับเนาะ อีสานก็ไปนะครับ ไปทั่วทุกจังหวัดเลยนะครับเนาะ ไปช่วยคนที่ประสบภัยนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวบ่าวพูจะคลิปขึ้นให้ดูนะครับเนาะ ก็ไม่กล้าขึ้นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันมีลิขสิทธิ์นะครับเนาะ ดูกันเลยครับ
เราไม่สามารถ
ไปไม่ได้
เราไม่รู้จะช่วยใครได้แล้ว มันเยอะมาก ตอนเนี้ยคนเยอะมากที่ต้องการออกจากบ้าน
เดี๋ยวมาช่วย เดี๋ยวมาช่วย เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา พี่ถ่ายให้ดูอ่ะ พี่ ต้องให้ผู้นำประเทศดูเนี่ยแบบเนี้ย โอ้โหนะ
กำลังเราไม่พอ กำลังเราไม่พอ เข้าใจไหม ทุกคนต้องการ ตอนเนี้ยทุกคนต้องการ ทุกคนกำลังจะตายหมดแล้ว
ออกซ้ายดีกว่า ออกซ้าย ออกซ้ายเรา ตีวง ตีวง ออกซ้าย ตีวงครับ
เหี้ย
นีน่า ได้ยินป้าเบนไหม รอแป๊บนึง เขากำลังมา นีน่า รอแป๊บนึงนะ เขากำลังมา โอเค ต้นพอแล้ว แปะเหมือนกัน โอ้ย
บ่าวพูก็เห็นหลายๆ คนเนาะ ที่ออกมาตอบโต้นายกหยังประมาณนี้เนาะ ถ้าเป็นบ้านบ่าวพูนะครับ บอกเลยว่าโดนจับแน่นอน คุก 5 ปีนะครับ ถ้าออกมาเฮ็ดคอนเทนต์เกี่ยวกับแบบนี้นะครับเนาะ แต่ประเทศไทยสามารถเว้าได้หรือว่าคอมเมนต์อิหยังต่างๆ ได้นะครับเนาะ เพิ่นสิบ่จับหรือว่าสิบ่ลงโทษนะครับเนาะ เพราะว่ามันเป็นคำติชมของประชาชนได้นะครับเนาะ เกี่ยวกับนายก เกี่ยวกับรัฐบาลนะครับเนาะ แต่ถ้าเป็นบ้านบ่าวพูนะครับ โดนจับแน่นอนนะครับ นี่แหละคือความแตกต่างประเทศผมและก็ประเทศไทยนะครับ นี่แหละคือการจะมาพูดหรือว่ามาออกแสดงความคิดเห็นนะครับ ไม่ได้นะครับ บ้านบ่าวพูโดนจับคุก 5 ปี 6 ปีแน่นอนนะครับ ผมก็เห็นหลายๆ คนนะ ที่ออกมาด่านายกอะไรนะครับ แต่ว่านายกก็ไม่พูดไม่อะไรนะครับเนาะ อยู่เงียบๆ ไปนะครับ นี่แหละ แต่ถ้าเป็นบ้านบ่าวพูนะครับ โดนจับนะครับ ไม่ว่าคุณจะทำคอนเทนต์แบบไหน ทำคอนเทนต์อะไรนะครับ โดนแน่นอนนะครับ โดนจับแน่นอนนะครับ แต่ประเทศไทยเขาไม่เป็นแบบนี้นะครับเนาะ เขาจะฟังความประชาชนแล้วก็เอามาปฏิบัติตามนะครับเนาะ เพราะว่าเขากินเงินภาษีประชาชนนะครับ นี่แหละคือประเทศไทยนะครับ นะ ผมก็ไม่เคยเห็นนะครับแบบนี้นะครับเนาะ แต่วันนี้ก็เลยมาเห็นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเนาะ เกี่ยวกับประเทศไทยนะครับ ไม่คิดไม่ฝันนะครับว่าจะเห็นแบบนี้นะครับเนาะ แต่ก็เห็นนะครับ นี่แหละคือภาพลักษณ์ของประเทศไทยนะครับ ที่ประชาชนสามารถพูดได้แล้วก็แสดงความคิดเห็นได้นะครับ นะ ก็ขอส่งกำลังใจไปให้พี่น้องทุกคนนะครับ ชาวหาดใหญ่นะครับเนาะ อันนี้จากใจนะครับ ถึงจะไม่ได้ช่วยอะไรนะครับเนาะ แต่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับเนาะ เพราะว่าบ้านบ่าวภูก็เคยน้ำท่วมหนักเหมือนกันนะครับเนาะ ลาวใต้นะครับ นะ แต่ว่าก็ไม่ท่วมหนักขนาดนี้นะครับ อันนี้ท่วมหนักมากนะครับเนาะ ก็เป็นห่วงพี่ๆ ทุกคนนะครับเนาะ ก็ขอบคุณพี่ๆ ทุกคนนะครับเนาะ ถ้าเห็นคลิปนี้ก็แสดงความคิดเห็นนะครับ เข้ามาหาได้นะครับเนาะ ผมเป็นกำลังใจให้อีกหนึ่งคนนะครับเนาะ ถึงแม้จะไม่ได้ลงไปช่วย แต่ก็พูดแบบนี้ให้กำลังใจนะครับ เพราะว่าบ่าวภูก็ไม่รู้นะครับเนาะ ว่าจะไปทางไหนอะไรยังไงนะครับเนาะ แต่ไม่ไปดีกว่านะครับ ส่งกำลังใจให้เอา ไปก็ มันไม่เหมาะสมนะครับเนาะ มันไม่เหมาะสมนะครับ แล้วก็เห็นคนผู้ใหญ่ลงไปช่วยหลายๆ นะครับ ดีใจมาก เห็นในติ๊กต็อก เห็นในเฟซบุ๊ก เห็นในยูทูบนะครับเนาะ ที่ผู้ใหญ่ลงไปช่วย ผมโคตรดีใจเลยเห็นภาพนี้นะครับเนาะ ประชาชนด่าหลาย ตำหนิหลาย อันนี้หลาย นี่แหละคือความภูมิใจของผมนะครับ เพราะว่าบ้านผมพูดไม่ได้เลยนะ ถ้าเป็นอะไรก็ต้องเงียบ ไม่ต้องพูด ถ้าพูดนี่โดนจับ ไม่นั้นก็โดนอุ้มหาย อะไรประมาณนี้นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวภูก็จะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเนาะ